One News ตรงไปตรงมา
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยกันนำร่างไร้วิญญาณของนายภัทรพลสุขรอบอายุ 33 ปีออกจากรถกระบะยี่ห้อมาสด้ารุ่น BT 50 ทะเบียนทพุเท่าถอฐาน 3243 กรุงเทพมหานคร สภาพกระจกด้านหน้าแตกกระจายตัวรถฝั่งซ้ายข้างคนขับยุบส่วนนายภัทรพลศีรษะแตกกะโหลกยุบด้านซ้ายคอหักแขนขวาฉีกขาดเสียชีวิตคารถ เหตุระทึกขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 22:30 น.ในคืนที่ผ่านมาบริเวณถนนรัตนาธิเบศร์ขาเข้าก่อนข้ามสะพานพระนั่งเกล้าใหม่หมู่ 3 ตำบลไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีใกล้กันพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีบรอนทองทะเบียนชกชวแหวน 8428 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายกาญจนภัทรเตชะวณิชกุลอายุ 18 ปีอยู่บ้านเลขที่ 843 ถนนสุขสวัสดิ์แขวงบางประกอบเขตลาดบูรณะกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นรถที่ถูกรถของผู้เสียชีวิตขับปาดหน้าไปชนจนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต นายกาญจนภัทรระบุว่าผู้เสียชีวิตได้ขับปาดหน้ารถตนจากนั้นรถจึงเสียหลัก
เขาก็ขับมาด้วยความเร็วปาดผ่านข้างหน้ารถของผมไปแล้วก็มีรถอยู่ข้างหน้าผมอีก2คันเป็นรถคู่ขนานขับกันอยู่เขาก็เสียหลักแทรกระหว่างตรงกลางได้พอดีไม่เฉี่ยวชนคันใดคันหนึ่งนะฮะแล้วก็เสียหลักมาชนที่ตรงมุม เกาะกลางถนนนะฮะปีนข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เสียหลักปีนกลับเข้าไปข้างนอกอีกทีหนึ่ง ช่วงระหว่างนั้นยางล้อหน้าเขาแตกก่อนฮะแล้วก็เขาเสียหลักชนกับเสาต้นนี้
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญผู้ที่เห็นเหตุการณ์ไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองและได้มอบร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์รอญาติมารับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป
One News ตรงไปตรงมา